สวัสดีครับคุณแม่มัจฉาครับ
ดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของคุณแม่มัจฉาครับในงวดของวันที่1พฤศจิกายน67ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณแม่ก็ดูหน้าตาสดใสครับก็คือตัดผมใหม่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าตัดแบบนี้แล้วก็สบายเนาะแม่
ค่ะสบายสบาย
ครับโล่งสบายดีด้วยครับ
โล่งเลยโล่งเลย
ครับ โอเคครับ คุณแม่กินข้าวหรือยังครับวันนี้
กินแล้วค่ะ
ครับได้อะไรกินครับ
กินข้าวก็อันทอดไข่กับอันแกงบะอื้อ
แก
แกงบะอื้อ
งบักฟักทอง
ค่ะแกงฟักทองคนลาวเฮาก็ว่าบะอื้อ
ครับ ครับ
คนไทยก็เรียกฟักทองค่ะ
ครับแม่นครับแม่กระแซบเด้อเนาะแม่
ค่ะแซ่บแซ่บ
ครับ ผมก็มักคือกันครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวที่นี่ให้คุณแม่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะในโค้งสุดท้ายนี้ครับสำหรับคลิปแรกของคุณแม่ผมก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมทุกๆคนได้เบิ่งไปแล้วเนาะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ได้เบิ่งเนาะครับก็สามารถ พิมพ์คำว่าเขยอีสานใต้ครับในช่องทาง YouTube ครับแล้วก็ไปไล่ดูคลิป ของคุณแม่ได้ครับกดตรงวิดีโอครับแล้วก็ไล่ดูคนเล่าฝันว่าชอบคนเล่าฝันคนไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปโค้งสุดท้ายคลิปที่2ของคุณแม่ในงวดนี้ครับในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณแม่ก็เข้าเหมือนกันเนาะแม่เนาะก็คือเข้าเลข62ครับคุณแม่ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ครับความฝันที่คุณแม่สิเว้าในโค้งสุดท้ายนี้คุณแม่ฝันผ่านมาได้จักมือแล้วครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ แต่ว่าหมอนี่บ่เคยฝันเห็นจ้าเถื่อ
อ๋อฝันเมื่อคืนนี้ ครับ
ซุ่มคนที่ตายแล้วนะนี่บ่เคยฝันในเฮือนนั่นตายเบิดคู่คนเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ลูกสามคน
ครับ
ก็ตายแต่ว่าตายคนละเทื่อบ่ได้ตายอันที่เดียวกัน
ครับ
อันเรื่องจริงเด้อนี่บ่เป็นฝันนะ บ้านนี้มาฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ เพราะว่าอันพี่น้องเพิ่นบ้านเพิ่นน่ะเฮ็ดบุญกฐิน เมื่อวานนี่
ครับ
มันนี่ยายก็มาฝันเห็นไอ้สองคน อันอ้ายน้องกันนั่นล่ะ อันเอ้า มืดมืด เสือเสือสิไปไสล่ะนั่นยายว่าจังซี่นะมึงสิไปไสล่ะล่ะที่แรกมันก็บ่ปาก
ครับ
เอิ้นมันก็บ่ปากเอ้าบักอันเด็กน้อยสองคนนี่อันกูเอิ้นมันคือบ่ปากเนาะกูสิถามว่ามันสิไปไส ยายว่าจังซี่ บ้านนี้ มันก็บ่ปากแม่ก็เลยว่าเอ้ามึงคือบ่ปากเด็กน้อยพวกนี้ บ้านนี้มันสิเว้ามันว่า อันโอ๊ย ยายอย่าเอิ้นดูหลายมันว่า อันสิไปเกี่ยวเขาโอ้สิไปสีเขาให้เขาเพิ่นมีโรงสีเขาอะนะโรงสีเขาที่เขาเกี่ยวแล้วนะ
ครับ
บ้านนี้ เอ้าอันมึงสิไปอันเกี่ยวข้าวบ่หำสิไปเกี่ยวอันสองคนมึงบ่ เออมันว่าอันกำลังจดอันนั้นให้เขาอยู่จดไอ้อันไล่ซื้ออันเจ้าของหน้าเขาน่ะนะ สิไปสีเขาน่ะมันวางสิ
ครับ
บัดนี้ยาย เฮ้ยเอิ้นดูหลายอันว่ามานี่มานี่มาเบิ่งนี่ติหลานวางสิบักนั่นมันเอิ้นนะ บักมืดน่ะมันเอิ้นมันเนี่ยยายก็ได้ย่างไป มานี่มานี่มันว่านี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันวางสิอีหยังล่ะ นี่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 จะเห็นบ่นี่บัดนี้ยายก็ได้เห็น อันเห็นตัวเลขเห็นทะเบียนรถเพิ่นน่ะนะ
ครับ
รถโรงสีเพิ่นน่ะโรงสีที่ไปสีเขา
ครับ
นี่ล่ะจะเบิ่งเอาโลดมันว่าจังซี่ล่ะ อันโอ้หวานอันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันยายสิเอาไปเด้อก็ได้วางสิ ก็บ่ได้เขียนเอาได้ก็จำเอายายจำเอาอันทะเบียนรถเพิ่นน่ะนะ
ครับ
บาดนี้ มันก็เลยว่าเออจำเอาจำเอามันวางสิเดี๋ยวค่อยสิอันสิไปอันสีเขาให้เขามันวางสิทั้งน้องเพิ่นก็จดไล่ซื้ออันนั้นนะไล่ซื้ออันเจ้าของหน้าเขานั่น
ครับ
น้องเพิ่นก็บ่ได้มาเว้านำดอกบอกแต่อ้ายเพิ่นมาเว้า บาดมันก็บอกว่า อัน ได้แต่ว่ายายต้นมันก็ว่าเนาะมันก็วางสิล่ะเออได้เลยแล้วไปซะไปซะวางสิว่ายายได้แล้ว
ครับ
ได้เลขแล้ว อันทะเบียนรถเพิ่นน่ะนะ มันนี่อู้โอ้ทะเบียนรถอุ้ยคือดีเลย <laughs> ว่าซั่นว่าอันก็ยังดีใจได้อันที่ได้ทะเบียนรถมาน่ะฝันน่ะนะ
ครับ
ดีใจหุ่มๆอยู่ว่าซั่นว่าบัดนี้ยายก็เลยว่า กลับมาเฮือน กลับมาเฮือนบัดนี้ มาฮอดหมองหน้าโรงเรียนนี่บัดนี้อันมีคนถามว่าจะไม่ใส่ได้ยายว่าซั่นเพิ่นว่า อันเจ้าได้เลขแล้วบอกเพิ่นว่าโอ๊ยบ่ได้บอกลูกเลขเศร้าๆๆบ่ต้องเว้าหรอกเลขสิเมื่อสิเมื่อสิก็เลยวางสิยายว่า
ครับ
ก็เลยมาเลยมาเฮือนมาเฮือนก็ฮู้เมื่อเลย
อ๋อก็ฝันประมาณนี้
ค่ะ
แต่ฝันในรอบนี้คือฝันเห็นตัวเลขเด้เนาะครับ
แม่น
คือคุณแม่มัจฉานะครับท่านผู้ชมก่อนที่สิฝันเนี่ยคุณแม่ มาฝันก่อนที่จะฝันเนี่ยคุณแม่ก็คือเกริ่นก่อนเนาะครับก็คือว่า
ค่ะ
คนที่คุณแม่ฝันเห็นนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็ครอบครัวนี่มีอยู่5คนครับในเรื่องจริงนะครับเสียชีวิตทั้ง5คนเนาะครับ
ค่ะ
แต่ในความฝันนะครับคุณแม่ฝันเห็นแค่2คนก็คือพี่น้องครับ
ค่ะ
เพิ่นกำลังขับรถไถครับเพื่อที่ไปสีข้าว
บ่รถเกียร์สีขาว
ครับรถไถสีข้าวแม่นบ่ครับแม่ครับ
จ้า มันเป็นสีขาว
ครับกำลังสิไป สีข้าวให้กับชาวบ้านครับในความฝันครับแล้วก็คุณแม่ก็ไปเจอกันพอดีครับ ครับแล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยังหลายเนาะ
ค่ะ
ครับคุณแม่ก็เพิ่นบอกให้คุณแม่เบิ่งไอ้
จังซี่
เลขทะเบียนรถครับ เลขทะเบียนรถก็คือเลขอย่างนะครับแม่
309
เลขทะเบียนรถคือ309ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับคนตายบอกให้เบิ่งครับแล้วคุณแม่ก็จำได้แม่นนำครับเห็นชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ความฝันนี่คือ เห็นคนตายบอกให้เบิ่งทะเบียนรถ
ค่ะเบิ่ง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 มันว่าจังซี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิให้เบิ่ง
สีขาว ครับ ครับก็ฝันประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะมันสิให้เบิ่ง
ครับหลักๆ
ค่ะ
แปลว่าได้ตัวเลขเลยคือทะเบียนรถไถครับ
แม่น
เขาเอิ้นรถสีขาวเนาะเขาเอิ้นรถสีขาว
รถสีขาวรถสีขาวรถสิเป็นสีขาว
ครับครับ คือตัวนี้เนาะครับที่คุณแม่
ค่ะค่ะนี่แหละนี่
ตีตัวเลขให้แล้วก็มี02
ค่ะ
02นี่คือ
คือตายสองคนเด้เห็น
เห็นคนตาย2คนเนาะ
จ้ะ
ครับ นี่ครับ มี309ระหว่าง306ครับแล้วก็02คือฝันเห็นคนตาย2คนครับ
ค่ะ
ก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับถ้ามักตัวเลขแนวทางของคุณแม่ก็แคปหน้าจอเก็บไว้เนาะแม่
ค่ะ
ครับ ครับสรุปแล้วก็คือคุณแม่มัจฉาครับฝันเห็นคนตายพี่น้อง2คนครับขับรถสีข้าวครับแล้วก็คุณแม่ไปเจอพอดีก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบครับแล้วก็คนตายบอกว่าให้ดูที่ทะเบียนรถครับคุณแม่ก็ได้ดูทะเบียนรถก็คือทะเบียน309ครับให้ระวัง306ครับคุณแม่ตีเพิ่มเติมให้ก็คือ02เพราะว่าคนตายมี2คน ครับ
ค่ะ
ก็มีประมาณนี้เนาะแม่ครับแนวทางความฝันของคุณแม่ครับถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับขอให้ถูกรางวัลที่1ครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
มักบ่ครับเลขตัวนี้
มักอยู่ค่ะ
ครับ
มักแห้ง
ที่ซื้อลอตเตอรี่อยู่บ่ครับแม่
สิซื้ออยู่ค่ะ สิไปหาซื้ออยู่
ครับ
มื้อนี้ล่ะสิไปซื้อมื้อนี้ล่ะ
โอเคครับแม่อวยพรให้ FC จังหน่อยนะครับผมวันนี้ครับ
ค่ะสาธุขอให้เลขยายเขาปังปังปังขอให้ถูกทุกคนทุกคนเด้อค่ะเด้อสา
สาธุเนาะแม่เนาะ
ธุขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
ครับ
สาธุค่ะ